ลัคนาราศีเมษเรื่องที่ทำแล้วดีในเดือนกันยายน 2568 ครับ หลักๆก็ 3 เรื่องจาก 3 ดวงดาวครับอันดับที่ 1 เลยนะครับต้องบอกว่าดาวอาทิตย์นะครับย้ายนะครับในเดือนนี้เป็นเกษตราธิบดีนะครึ่งเดือนแรกถือว่าดีอยู่แล้วนะครับทำสิ่งใดทำสำเร็จสิ่งที่ไม่เคยทำลองมาหยิบจับทำดูนะครับใครทำงานองค์กรงานประจำจะเห็นโอกาสช่องทางงานใหม่หรือว่ารายได้พิเศษ เห็นช่องทางในการทำมาเงินที่ดีขึ้นนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการการค้าช่วงนี้มองเรื่องของการแตกหน่อต่อยอดธุรกิจ หรือว่าจะทำสิ่งใหม่ๆผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ทำแล้วดวงชะตาเปิดทำแล้วสำเร็จโดยง่ายทำแล้วค้าขายรวยเร็วลูกค้าสนับสนุนครับทำแล้วดีทำเลยนะครับเรื่องที่2ครับดาวพุธเนี่ยยังย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับ ในเดือนนี้ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้เป็นเจ้าเรือนสัจจะหรือว่ามีการเจรจาค้าคล่องครับทุกงานที่มีการเจรจาคุณคือที่1นะครับทำอะไรก็สำเร็จการค้าขาย ลูกค้าซื้อของคุณเยอะที่สุดนะครับคุณจะเป็นผู้ชนะเป็นเจ้าเรือนอริฉะนั้นทุกการแข่งขันคุณคือที่1ครับประเมินแข่งขันประกวดประมูลทำแล้วดีทำเลยนะครับทำแล้วดวงเศรษฐีเปิดนะครับงานองค์กรช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับทุ่มเทในการทำงานให้เต็มที่ครับ อีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้ เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับเพราะดาว มาอยู่ที่เรือนอริครับดาวพระอังคารนะครับเป็นดาววาสนาฉะนั้นหรือว่าจะระมัดระวังนิดหนึ่งบางทีเราคิดไวพูดไวไปนิดหนึ่งครับจะกระทบเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีในบ้านหรือคนในที่ทำงานแค่นั้นนะครับคิดให้ดีก่อนพูดใจเย็นนิดนึงครับทำแล้วดีทำเลยนะครับรู้ดวงวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้ครับเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นทั้งการงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภกันนะครับ ลัคนาราศีพฤษภเรื่องที่ทำแล้วจะดีในเดือนกันยายน 2568 ครับหลักๆก็ 3 เรื่องจาก 3 ดวงดาวครับอันดับที่ 1 เลยดาวอาทิตย์ครึ่งแรกเป็นเกษตราธิบดีครับช่วงนี้ ทุกกิจการงานใดก็แล้วแต่นะมีความสำเร็จรออยู่แล้วดวงชะตาผู้ชนะผู้พิชิตงานองค์กรงานประจำทำแล้วสำเร็จงานพันธุหมายถึงเกณฑ์เลื่อนขั้นตำแหน่งสูงที่สุดครับงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่างานบริษัทก็ดีทำแล้วดีทุ่มเทในการทำงานให้เต็มที่ครับทำเลยนะครับใครค้าขายมองเห็นโอกาสงานรายได้พิเศษหรือว่าช่องทางการแตกหน่อต่อยอดธุรกิจหรือว่าขยายสาขาได้นะช่วงนี้ค้าขายดวงเศรษฐีเปิดแล้วนะครับทำแล้วดีทุ่มเทให้เต็มที่เลยนะครับ เรื่องที่2ครับดาวพุธ ยังย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีเจ้าเรือนการเงินครับฉะนั้นเงินคุณดีที่สุดนะครับตำแหน่งนี้เงินดีมีโชคมีลาภทางด้านการเงินการลงทุนค้าขายรวยเร็วทุ่มเทในการทำมาเงินให้เต็มที่นะครับทำแล้วดวงเศรษฐีเปิดทำแล้ว ทุ่มเทให้เต็มที่มีโอกาสสร้างตัวได้เร็วนะครับที่สำคัญเนี่ยพระพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วย ท่านจะมีรายได้หลายทางครับจากการลงทุนการค้าขายก็ดีการเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลก็ดวงชะตาเปิดแล้วนะครับมีดวงที่ดีอยู่แล้วทำแล้วดีทำเลยนะครับแล้วก็เรื่องที่ต้องเตือนกันนิดนึงครับดาวอังคารเนี่ยยังมาอยู่ที่เรือนปุตตะในครึ่งแรกครับดูแลใส่ใจลูกและหลานที่เลี้ยงอยู่ดูลูกน้องบริวารให้ดีแค่นั้นครับบางทีอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอาจจะสร้างปัญหาให้แค่นี้แหละครับรู้ดวงก่อนย่อมดีกว่าอยู่แล้วอีกหนึ่งเรื่องครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็มองว่า มีรายได้ดีอยู่แล้วแต่ระมัดระวังรายจ่ายแค่นั้นนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับรู้ดวงวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้ครับเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นทั้งการงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภกันนะครับ ลัคนาราศีมิถุนเรื่องที่ทำแล้วจะดีในเดือนกันยายน 2568 ครับหลักๆก็ 3 เรื่องจาก 3 ดวงดาวครับอันดับที่ 1 ครับดาวอาทิตย์เกษตราธิบดีครับในเดือนนี้นะครึ่งเดือนแรก เป็นเจ้าเรือนสัตว์ชาครับทุกการเจรจาการค้าขายคุณทำได้ดีที่สุดนะครับ มีเห็นโอกาสเรื่องการแตกหน่อจากธุรกิจนะครับดวงดีที่สุดเรื่องของการทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าที่สำคัญใครถ้าเป็นเรื่องของงานประชาสัมพันธ์การเจรจาค้าขายเป็นเซลล์เป็นนายหน้าช่วงนี้ทำแล้วดีทำแล้วเร็วๆนะครับทุ่มเทในการทำมาหาเงินเต็มที่ครับดวงชะตาเปิดเด่นที่สุดในรอบ1ปีแล้วนะครับ ใครทำงานองค์กรงานประจำช่วงนี้ connection ดีครับทำสิ่งใดก็สำเร็จ แล้วก็ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่แล้วนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับเรื่องที่2ดาวพระพุธ ดาววาสนาคุณก็ย้ายตามอีกเป็นดวงมหาอุดและเป็นเกษตราธิบดีฉะนั้นดวงดีที่สุดยืนหนึ่งใน12ราศีครับทำสิ่งใดอุปสรรคน้อยครับดวงจะดีขึ้นทั้งทุกเรื่องครับการงานการเงิน แล้วก็มีโชคมีลาภดีด้วยนะครับเดือนนี้มีโชคมีลาภจากบ้านจากรถนั่นเองครับใครทำอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสปิดยอดขายใหญ่ได้ได้โชคได้ลาภก้อนโตกันเลยทีเดียวนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับเรื่องที่3ครับเรื่องอันนี้ต้องบอกเป็นเรื่องที่ระวังครับดาวพระศุกร์เนี่ยมาอยู่ที่ครึ่งหลังมาอยู่ที่เรือนศาสตร์ชาครับฉะนั้น ดูแลใส่ใจเรื่องของความถูกต้องทางด้านการเงินหรือว่าตัวเลขให้ดีนิดนึงครับบางทีงานดีเงินวิ่งใจฟูก็อย่าลืมระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายแล้วก็ดูแลความถูกต้องของการเงินตัวเองด้วยนะครับแค่นี้ครับทำแล้วดีทำเลยดวงเศรษฐีเปิดแล้วนะครับรู้ดวงวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้ครับเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นทั้งการงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภกันนะครับ